สวัสดีค่ะ เป็นตัวแทนจากกลุ่มบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนนะคะ จะมานำเสนอการวิเคราะห์รายงานทางการเงินของบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า SCG นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอกล่าวถึงความเป็นมาของ SCG แบบคร่าวๆนะคะ SCG นะคะ ก่อตั้งในประเทศไทยเมื่อปีพ.ศ. 2456 ตามพระบรมราชโองการพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อผลิตปูนซีเมนต์ซึ่งเป็นวัสดุก่อสร้างสำคัญในการพัฒนาประเทศในขณะนั้น และได้ผ่านการเรียนรู้ปรับตัวพัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่อง จนได้รับการยอมรับเป็นองค์กรต้นแบบชั้นนำในภูมิภาคอาเซียน พร้อมก้าวสู่การแข่งขันในระดับโลก ปัจจุบัน SCG ดำเนินธุรกิจตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืน ภายใต้หลักบรรษัทภิบาลที่ดี มีบริษัทย่อยภายใต้แบรนด์มากกว่า 200 บริษัท สร้างสรรค์และพัฒนานวัตกรรมผลิตภัณฑ์และการบริการที่ตอบโจทย์ของผู้บริโภคทั้งในปัจจุบันและอนาคตค่ะ ค่ะ บริษัท SCG นะคะ ได้เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะคะ วันที่ 30 เมษายน พ.ศ. 2518 ทุนจดทะเบียนนะคะอยู่ที่ 1,600 ล้านบาท ทุนออกและชำระเต็มมูลค่าแล้วอีก 1,200 ล้านบาท ประกอบด้วยหุ้นสามัญ 1,200 ล้านหุ้น บริษัทได้มีการจดทะเบียนเปลี่ยนแปลงจากเดิมที่มูลค่าหุ้นสามัญอยู่ที่ 10 บาท เป็นหุ้นสามัญมูลค่าหุ้นละ 1 บาท และบริษัทไม่มีการออกหุ้นประเภทอื่นนอกเหนือจากหุ้นสามัญค่ะ บริษัท SCG นะคะ ในไตรมาสที่ 2 ปี 2564 มีรายได้จากการขาย 46,416 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 9 จากช่วงเดียวกันของปีก่อน และเพิ่มขึ้นร้อยละ 1 จากไตรมาสก่อน โดยมีกำไรสำหรับงวด 2,468 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 27 จากช่วงเดียวกันของปีก่อน เนื่องจากไตรมาสที่ 2 ปี 2563 มีขาดทุนจากการด้อยค่าสินทรัพย์เป็นจำนวน 699 ล้านบาท ในขณะที่ลดลงร้อยละ 12 จากไตรมาสก่อน ขณะที่ผลประกอบการครึ่งปีแรกของปี 2564 นะคะ ธุรกิจซีเมนต์และผลิตภัณฑ์ก่อสร้างมีรายได้จากการขาย 92,601 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 4 จากช่วงเดียวกันของปีก่อน โดยมีกำไรสำหรับงวด 5,277 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 12 จากช่วงเดียวกันของปีก่อนค่ะ และความคาดหวังต่อบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนนะคะ มีความผันผวนปีที่แล้วยอดขายไม่ดีเกิดจากสถานการณ์โควิด -19 ปีนี้นะคะกลับมีความเจริญเติบโตทางด้านธุรกิจที่ดี เนื่องจากยอดการส่งออกสินค้านะคะ ไปยังตลาดอาเซียนและตลาดอื่นๆ นอกเหนือจากอาเซียนเพิ่มขึ้นนะคะ ประกอบกับความต้องการสินค้าผลิตภัณฑ์ก่อสร้างเพิ่มขึ้นตามงานปรับปรุงและซ่อมแซมภายในประเทศที่เพิ่มขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดูผู้ถือหุ้นรายใหญ่ 10 อันดับแรกของ SCG กันนะคะ ดังรูปนี้เลยค่ะ และ Market Share นะคะของ SCG เปอร์เซ็นต์สูงถึง 12% เลยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ ข้อควรพิจารณาก่อนลงทุนควรพิจารณาดังนี้ค่ะ 1. ความเสี่ยงสภาพเศรษฐกิจและการเมือง 2. ด้านต้นทุนการผลิตจากการดำเนินงาน 3. ด้านงบการเงินของบริษัท 4. สภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม 5. ผลตอบแทนที่ได้รับนะคะ 6. อัตราดอกเบี้ยและภาระภาษี 7. ความผันผวนราคาเชื้อเพลิงและวัตถุดิบหลัก 8. ความโปร่งใสเป็นธรรมและสามารถตรวจสอบได้ค่ะค่ะวิเคราะห์โครงสร้างงบการเงินนะคะ ได้ตารางงบดุลดังตารางนี้เลยนะคะ ค่ะแล้วตารางงบกำไรขาดทุนนะคะ ก็ได้ดังตารางนี้ค่ะ ค่ะจากการวิเคราะห์โครงสร้างงบการเงินนะคะ ในระยะเวลา 3 ปีทำให้ทราบว่าบริษัท SCG นะคะมีกำไรเพิ่มขึ้นเนื่องจากการที่บริษัทมีต้นทุนในการดำเนินงานที่ลดลง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ต้นทุนยังคงมีระดับสูงอยู่เมื่อเทียบกับยอดขาย บริษัทจึงควรตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุ และบริษัทยังมีสัดส่วนสินทรัพย์ถาวรที่สูงขึ้นอีกด้วย จึงควรที่ชะลอการลงทุนในสินทรัพย์ถาวร เพื่อป้องกันการขาดสภาพคล่องของบริษัท ซึ่งมาจากการที่สินทรัพย์ถาวรนั้น เปลี่ยนไปเป็นเงินสดได้ยาก นอกจากนี้นะคะ บริษัทมีสัดส่วนของหนี้สินสูงเช่นกันค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเป็นผลการวิเคราะห์งบการเงินประจำปี 2561 ถึงปี พ.ศ. 2563 นะคะ 1 ค่ะ อัตราส่วนวัดสภาพคล่องนะคะ อัตราส่วนทุนหมุนเวียนจากตารางทำให้ทราบว่าบริษัทมีสภาพคล่องที่ดี มีสินทรัพย์เพียงพอที่จะนำไปใช้ชำระหนี้ได้ ซึ่งในปี 2561 นะคะ บริษัทมีสภาพคล่องมากที่สุดค่ะ และในปี 2562 บริษัทมีสภาพคล่องน้อยที่สุด อัตราส่วนทุนหมุนเวียนสูงนะคะ จากตารางทำให้ทราบว่าช่วง 2 ปีหลังนะคะ บริษัทขาดสภาพคล่อง ซึ่งมาจากการที่มีสินทรัพย์ระยะสั้นน้อย เพราะมีสินค้าคงคลังจำนวนมาก เปลี่ยนเป็นเงินสดได้ยากอาจทำให้ชำระหนี้ได้ไม่ตรงเวลา และบริษัทอาจต้องกู้เงินเพิ่ม เพื่อมาใช้ในการชำระหนี้นะคะ อัตราส่วนเงินสดค่ะ จากตารางทำให้ทราบว่าบริษัทมีสภาพคล่องที่น้อยมากทั้ง 3 ปี อาจมาจากการที่บริษัทมีสินค้าคงคลังและหนี้สินมาก ซึ่งเป็นสินทรัพย์เปลี่ยนไปเป็นเงินสดได้ช้าทำให้บริษัทนั้นเกิดการขาดสภาพคล่องค่ะ 2 นะคะ อัตราส่วนวัดประสิทธิภาพและการบริหารสินทรัพย์นะคะ อัตราการหมุนเวียนของสินค้าคงเหลือ จากตารางทำให้ทราบว่าอัตราการหมุนเวียนของสินค้าคงเหลือปี 2561 เท่ากับ 7.21 และปี 2562 เพิ่มขึ้นเท่ากับ 7.31 นะคะ จะเห็นได้ว่าบริษัทมีการบริหารจัดการที่ดี แต่ปี 2563 นะคะ ลดลงเท่ากับ 6.70 จะเห็นได้ว่าบริษัทมีการบริหารจัดการที่ไม่ดีเท่าปี 2561 และปี 2562 ค่ะ อัตราการหมุนเวียนของลูกหนี้จากตารางนะคะทำให้ทราบว่าอัตราการหมุนเวียนของลูกหนี้ปี 2562 มีค่าเท่ากับ 6.95 ซึ่งมากกว่าปี 2563 ที่มีค่า 6.84 มีอัตราการหมุนเวียนของลูกหนี้ต่ำลง บริษัทอาจเกิดปัญหาหนี้สูญหรือลูกหนี้ชำระเงินไม่ตรงเวลา ถ้าเปรียบเทียบระหว่างปี 2561 ปี 2562 และปี 2563 จะเห็นได้ว่าปี 2561 หมุนเวียนได้เร็วกว่า แสดงว่าการบริหารจัดการลูกหนี้ได้ดีกว่า ทำให้ไม่เกิดความเสี่ยงในเรื่องหนี้สูญ อัตราการหมุนเวียนของสินทรัพย์ถาวรนะคะ จากตารางทำให้ทราบว่า อัตราการหมุนเวียนของสินทรัพย์ถาวรปี 2561 เท่ากับ 1.15 ส่วนปี 2562 นะคะ ลดลงเท่ากับ 0.93 และปี 2563 นะคะ ลดลงเท่ากับ 0.74 ในกรณีนี้นะคะทำให้แต่ละปีบริษัทไม่จำเป็นต้องลงทุนในสินทรัพย์ถาวร เนื่องจากสินทรัพย์ถาวรไม่ได้ทำให้เกิดผลกำไรค่ะ อัตราการหมุนเวียนของสินทรัพย์รวมนะคะ จากตารางทำให้ทราบว่าอัตราการหมุนเวียนของสินทรัพย์รวมปี 2561 เท่ากับ 0.81 ปี 2562 ลดลงเท่ากับ 0.69 และปี 2563 ลดลงเท่ากับ 0.53 สภาพคล่องของการหมุนเวียนของสินทรัพย์รวมคล่องตัวช้าลงค่ะ ค่ะ 3 นะคะ อัตราส่วนวัดความสามารถในการก่อหนี้ อัตราส่วนหนี้สินรวมต่อสินทรัพย์รวม จากตารางทำให้ได้ทราบว่าอัตราส่วนหนี้สินรวมต่อสินทรัพย์รวมปี 2561 นะคะ เท่ากับ 0.46 ปี 2562 เพิ่มขึ้นเท่ากับ 0.48 และปี 2563 ลดลงเท่ากับ 0.47 บริษัทมีหนี้สินรวมน้อยกว่าสินทรัพย์ค่ะ อัตราส่วนวัดความสามารถในการจ่ายดอกเบี้ยนะคะ จากตารางทำให้ทราบว่าอัตราส่วนวัดความสามารถในการจ่ายดอกเบี้ยปี 2562 และปี 2563 นะคะ บริษัทจ่ายดอกเบี้ยน้อยลงมากกว่าปี 2561 และแสดงว่าบริษัทมั่นคงมากขึ้นค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปกู้ยืมเงินมาในการลงทุนทำให้กิจการมีผลกำไรมากขึ้น เนื่องจากรายจ่ายที่เป็นดอกเบี้ยน้อยลงค่ะ อัตราส่วนหนี้สินรวมต่อส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ จากตารางทำให้ทราบว่าอัตราส่วนหนี้สินรวมต่อส่วนของผู้ถือหุ้นปี 2561 นะคะ เท่ากับ 0.86 ปี 2562 นะคะ เพิ่มขึ้นเท่ากับ 0.94 และปี 2563 ลดลงเท่ากับ 0.89 ค่ะ บริษัทมีหนี้สินรวมของผู้ถือหุ้นนะคะ มากกว่าสินทรัพย์ค่ะ ค่ะ 4 อัตราส่วนวัดความสามารถในการทำกำไร อัตราส่วนกำไรขั้นต้นต่อยอดขายจากตารางทำให้ได้ทราบว่าอัตราส่วนกำไรขั้นต้นต่อยอดขายปี 2561 เท่ากับ 9.4 ปี 2562 เท่ากับ 7.3 และปี 2563 เพิ่มขึ้นเท่ากับ 8.5 ถือว่าบริษัทมีอัตรากำไรที่น่าพอใจค่ะ อัตราส่วนกำไรสุทธิต่อยอดขายนะคะ จากตารางทำให้ทราบว่า อัตราส่วนกำไรสุทธิต่อยอดขายปี 2561 เท่ากับ 0.0864 ปี 2562 นะคะ ลดลงเท่ากับ 0.0526 และปี 2563 นะคะ เพิ่มขึ้นเท่ากับ 0.0828 ถือว่าบริษัทมีอัตรากำไรเป็นที่น่าพอใจค่ะ อัตราส่วนผลตอบแทนสุทธิต่อสินทรัพย์รวมนะคะ จากตารางทำให้ทราบว่าอัตราส่วนผลตอบแทนสุทธิต่อสินทรัพย์รวมปี 2561 เท่ากับ 7.7 ปี 2562 ลดลงเท่ากับ 5.2 และปี 2563 ลดลงเท่ากับ 4.9 ถือว่าบริษัทมีอัตราส่วนผลตอบแทนสุทธิต่อสินทรัพย์รวมไม่เป็นที่น่าพอใจค่ะ อัตราส่วนผลตอบแทนสุทธิต่อส่วนของเจ้าของนะคะ จากตารางทำให้ทราบว่าอัตราส่วนผลตอบแทนสุทธิต่อส่วนของเจ้าของปี 2561 เท่ากับ 16.6 ปี 2562 นะคะ ลดลงมากเท่ากับ 11.5 และปี 2563 นะคะ ลดลงเท่ากับ 11.4 ถือว่าบริษัทไม่เป็นที่น่าพอใจค่ะ แสดงให้เห็นว่าเงินปันผลที่จะได้ตอบแทนนะคะ แก่ผู้ถือหุ้นก็ลดน้อยลงค่ะ 5 นะคะ อัตราส่วนวัดมูลค่าตลาด อัตราส่วนราคาตลาดต่อกำไร จากตารางทำให้ทราบว่าอัตราส่วนราคาตลาดต่อกำไรปี 2561 นะคะ เท่ากับ 11.17 ส่วนปี 2562 นะคะ เพิ่มขึ้นเท่ากับ 13.30 และปี 2563 เพิ่มขึ้นเท่ากับ 13.66 แสดงให้เห็นว่าบริษัทมีประสิทธิภาพในการดำเนินงานที่เพิ่มขึ้น อัตราส่วนราคาตลาดต่อมูลค่าทางบัญชีนะคะ จากตารางทำให้ทราบว่าอัตราส่วนราคาตลาดต่อมูลค่าทางบัญชีปี 2561 เท่ากับ 1.96 ปี 2562 ลดลงเท่ากับ 1.71 และปี 2563 ลดลงเท่ากับ 1.50 แสดงให้เห็นว่าบริษัทมีประสิทธิภาพในการดำเนินงานเพิ่มขึ้นค่ะ บทสรุปของนักลงทุนนะคะ บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน เหมาะแก่การเข้ามาลงทุนเพราะอัตราส่วนวัดมูลค่าตลาดเติบโตไปในทางที่ดี นักลงทุนสามารถเชื่อมั่นในการทำกำไรในอนาคตของกิจการได้ และนักลงทุนมั่นใจที่จะจ่ายน้อยกว่าสำหรับทุกๆ บาทของมูลค่าทางบัญชีของบริษัท โดยสังเกตได้จากการเปลี่ยนแปลงของอัตราส่วนราคาตลาดต่อมูลค่าการทำกำไร และการเปลี่ยนแปลงอัตราส่วนราคาตลาดต่อมูลค่าทางบัญชีในปี 2561 ถึงปี พ.ศ. 2563 ที่มีอัตราไปในทางที่ดี ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการเติบโตและประสิทธิภาพในการดำเนินงานที่เพิ่มขึ้น จึงมีความเสี่ยงในการลงทุนต่ำค่ะ ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสียงสื่อ